มาแล้วค่ะกับวันแรกของรถแห่ไปหน้า วาย จี Entertainment นะคะ เรื่องของการเรียกร้องการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อน้องลิซ่ารวมถึงการทำงานของทาง วาย จี กับแบรนด์ต่างๆในจีนที่ผ่านมา สืบเนื่องจากประเด็นดราม่าก่อนหน้านะคะ เรื่องการทำงานระหว่างตัวน้องลิซ่า วาย จี แล้วก็ทางแบรนด์บริษัทที่ว่าจ้างในจีน ซึ่งทีมงาน วาย จี ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ทำผลงานภาพ retouch ออกมาชุ่ยแล้วก็หยาบมาก จากกรณีการ retouch รูปภาพนะคะในแบรนด์มือถือแบรนด์หนึ่ง ซึ่งแอดว่าทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วเนาะ มาวันนี้ค่ะ มาแล้วสำหรับรถแห่ ตอนนี้จอดประกบอยู่หน้า วาย จี Entertainment เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ซึ่งแอดมินเองก็เอาคลิปบรรยากาศภาพจากบ้าน Lily Holmes มาให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ซึ่งในหน้าจอเนี่ยได้ปรากฏข้อความนะคะในเชิงเรียกร้องให้ทาง วาย จี ได้ตระหนักถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับน้องลิซ่าในจีน พร้อมกับทวงถามนะคะ แล้วก็เรียกร้องให้ทาง วาย จี เนี่ยปฏิบัติต่อผลงานน้องลิซ่าให้ดีกว่านี้ เรื่องแรกค่ะ แอดจะสรุปเร็วๆนะ เรื่องของโซโล่เดี่ยวของน้องลิซ่านะ ทางแฟนจีนค่ะอยากให้ วาย จี ออกแถลงการณ์ในเร็วๆนี้ ว่าโซโล่ของน้องลิซ่าเนี่ยจะออกมาในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือไม่ แล้วก็ให้รับประกันงานคุณภาพของโซโล่เดี่ยวน้องลิซ่าที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วย เรื่องที่สองนะคะก็คือเรื่องของ styling ในเรื่องของทรงผมเสื้อผ้า ก็เป็นการร้องขอนะคะว่าให้ทางสไตลิสต์เนี่ยใส่ใจงานให้ดีกว่านี้ เพื่อภาพลักษณ์ของตัวน้องลิซ่าเองเช่นเดียวกัน เรื่องที่สามนะคะก็คือเรื่องของการรับงานโฆษณา หรือว่างานแบรนด์ในจีน อันนี้คือแฟนจีนขอร้องเลยค่ะ ว่าให้เปลี่ยนสไตลิสต์แล้วก็ช่างภาพในการรับผิดชอบ เพื่อที่จะตรวจสอบรูปถ่ายที่ใช้ในการโฆษณาด้วย เพราะว่าแฟนจีนเขาหลอนจริงๆนะคะ กับผลงานก่อนหน้าที่โทรศัพท์ลอยได้ แล้วก็ปลายผมยาวสีขาวที่ตัดออกไม่หมด รวมถึงเรียกร้องให้ปรับปรุงนะคะ จัดการการสื่อสารกับแบรนด์ต่างๆในจีนให้ดีกว่านี้ เพื่อที่จะปกป้องมูลค่าทางการตลาดของตัวน้องลิซ่าเองค่ะ อ่ะอันนี้แอดมินก็มาสรุปนะคะ รวมย่อๆถึงข้อความที่แฟนจีนได้ขึ้นเอาไว้ที่หน้าจอรถแห่ในวันนี้ทั้งหมด สาม คันนะคะ โดยรถแห่สามคันค่ะ จะอยู่เป็นเวลา สาม วันหน้าบริษัท วาย จี Entertainment ตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกอ่ะยังไงคลิปนี้แอดมินก็ขอนำข้อมูลมาฝากให้ทุกคนรับฟังกันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ